สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ นะครับ ในรอบนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ แล้วก็เน็ตแต่ละตัวนะครับ บางคนก็อาจจะได้บางคนก็อาจจะไม่ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่ามันตรงโปรโมชั่นของซิมเราหรือเปล่านะครับ แนะนำให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตสองจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ตัวที่สองครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันศูนย์เก้าแปดสามสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตสามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี นะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ตัวต่อมานะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหกสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับก็จะก็จะเป็นเน็ตสิบจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ สามสิบ วันเลยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันสามห้าหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเน็ตหนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ นี่นะครับก็ครบแล้วนะครับ แนะนำให้เราลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ